สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงของวันที่สิบเจ็ดไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกห้านี้นะคะเมื่อดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีย่อมส่งผลต่อท่านอย่างแน่นอนค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นอย่างไร จะเห็นได้ว่านะคะที่ภพเรือนวินาศนั้นมีดวงดาวโคจรอยู่ถึงสามดวงค่ะไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ตรงจุดนี้นะคะจิราก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการงานรวมไปถึงในเรื่องของความรักเลยนะคะ อันดับแรกนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องการงานของท่านก่อนค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะคะมีดาวการงานก็คือดาวพระพุธนะคะบางท่านก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ คนที่ใช้เสียงคนที่ใช้คำพูดบางท่านอาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆอาจจะเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายหรืออาจจะเป็นนักประชาสัมพันธ์การใช้เสียงการใช้คำพูดนั่นเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดาวดวงนี้อยู่ในเรือนวินาศค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้การงานของท่านนะคะอาจจะทำงานไปอยู่ในเบื้องหลังหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายไปอยู่ต่างแผนกไปอยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอนะคะออกไปอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะและในช่วงระยะเวลานี้นะคะจิราก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการทำงานนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆนะคะถ้าท่านพูดอะไรออกไปทำให้คนที่ฟังนะคะเกิดความไม่พอใจท่านก็อาจจะมีศัตรูอย่างไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้ค่ะสำคัญค่ะคำพูดของเรานะคะอยู่ที่ท่านนะคะจะบริหารเรื่องของการพูดคุยอย่างไรนะคะแต่การโยกย้ายในลักษณะเช่นนี้นะคะจะเป็นในลักษณะชั่วคราวเท่านั้นเองค่ะหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไปแล้วนะคะการงานของท่านก็กลับมาเป็นปกติเช่นเดิมนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรักและความผูกพันค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะคะมีดาวคู่ครองคนรักของท่านก็คือดาวพระพุธเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนรักของท่านนะคะหรือคนที่เป็นเนื้อคู่ของท่านนั้นมักจะมีอาชีพคล้ายๆกับท่านหรืออาจจะมี connection เกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านนั่นเองค่ะ ในเมื่อนะคะดาวพระพุธดวงนี้กับการงานเป็นดาวดวงเดียวกันก็ไม่แตกต่างกันนะคะความรักของท่านในช่วงระยะเวลาตั้งแต่สิบเจ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนพฤศจิกายนนั้นอาจจะมีเกณฑ์นะคะแยกกันอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรืออาจจะอยู่ห่างไกลกันนั่นเองหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านก็อาจจะมี ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในบางเรื่องก็อาจจะเป็นการไม่ค่อยพูดคุยกันหมางเมินกันนั่นเองค่ะแต่หลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะทุกอย่างก็กลับมาแฮปปี้เหมือนเดิมนะคะเราพูดถึงเรื่องความรักและการงานไปแล้วนะคะในเรื่องอันดับต่อไปเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการเงินค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะคะมีดาวการเงินก็คือดาวพระเสาร์นะคะดาวพระเสาร์นี้เขาจะเดินช้ามากๆดังนั้นค่ะชาวลัคนาราศีธนูมักจะได้เงินลักษณะเป็นเงินเดือนประจำหรือเงินเดือนที่กินระยะเวลาเป็นยาวนานอย่างเช่นนะคะการให้เช่าหรือการให้เช่าระยะเป็นรายเดือนหรืออาจจะเป็นรายปีหรืออาจจะหลายๆปีอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือในตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงการเงินที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกๆวันแต่เป็นการเข้ามาแบบ ค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองค่ะดาวดวงนี้นะคะเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนนั้นเขาโคจรถอยหลังนะคะในเมื่อเขาเดินโคจรถอยหลังนี้นะคะท่านก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะอาจจะเครียดอาจจะวิตกกังวลอะไรมากมายนะคะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ดาวการเงินก็เดินไปตามปกติแล้วค่ะก็จะไม่มีอะไรนะคะอาจจะการเงินเข้ามาแบบต่อเนื่องแต่ไม่ได้ทันใจท่านนะคะมาในลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองนะคะ ในเรื่องการเงินการงานและความรักนะคะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของชีวิตของคนเราในช่วงระยะเวลานี้นะคะในเรื่องของสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมันดูแลตัวเองและก็รักษาสุขภาพให้ดีๆค่ะถ้ามีอะไรผิดปกติก็อย่าลืมไปหาคุณหมอนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีธนูนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ